ไปเด้อวัดสมเด็จรุ่นวัดสมเด็จรุ่นวัดโพสซย,ยาลาวัดโพสซย,ยาลาสมเด็จรุ่นเนาะขออนุญาตเข่าไปหน่อยเด้อขอมาไหนก็ระประมาณนี้เนาะ มาถึงเลยเด้ออิ่มอกผูเพื่อนเนาะหนีเม่นขออนุญาตถ่ายเด้อถ่ายวีดีโอนี่แม่นหุบหลอหุบป,ปัน่นเนาะสมเด็จรุ่น ขอในหยาดถ่ายถ่ายหูบรอเด้อโอ้สุดเด็ดรุ่นก็ถ่ายดีๆก่อนนี่เม่ต้องสุดเด็ดรุ่นเนาะข้อนี้สงบุญบารมีของสมเด็จ สมเด็ดลุกก็ะโค้เห็นกักนเนาะพอพอที่สิ่งดีๆอันนี้แมนบริเวณหอมหอมเนาะต,นนต,นววต้นโพัพต้นโพวัดโอ้โฮเย็นดีดีนี่เนาะสมเด็จลุกสมเด็จลุก นี่ก็เป็นต้นโพเป็นว่าวัดโพสัยญะรา,ามยินดีตอนหับทุกทานคำเตือนหนึ่งก่อนจะเข้ากราบไหว้ต้นโพพระอาจารย์ใหญ่ต้องนะครับอนุญ,ญาตสองการนุงถือต้องใหถือตองตามยีของประเทณน,นีลาวตอนนี้มัน ผมย็นเนาะตวมันต่นั่นก่อน บันเินหอมหอมๆก็ต้นทั่วเนาะ เอาเกือบเพป็นกอ่อนเอาเกือบกออ่อนขอนีาอ่ากถ่ายเด้อเดี๋ยวมางอันมาเจอแล้วน้องเหม่นต้นโพใหญ่เติบเด้อ ตอานัมัตาน่ะอ่าทิมาไทายทางเบื้องาลาอีกนะเบื้อน้ำคลองขออนุญาตเด้อ นี่กะแมนบรรยากาศเนาะแม่น้ำคลงองบรรยากาศอ่าหิมฟังแม่น้ำคลองที่อยู่บ้านผู้สัยบ้านอ่าเบิ่นเฟินสนซน่ะจ้าก็แมนไปส่วนขระตึกป่าเนาะ แกงแมนแกงแมนดอยนี่แม่นำคล้องนะเจ้าเด้อนำคล้องอยู่บ้านเบิ่นใส่น่าแต่นี่เป็นก็แกงนายวันอาทิ เด๋ยวเบิงเนะแบบะาะเดืแบหล่อก้อนหญ่เด้อเนาะคือซาลาเพิ่นซาลาลงปูเนาะก็คืออนุสรผักหอดเออซาลาอะอนุสรผักหอดลงปูสำเร็จรุ่นปนัตโพไซยาราสางเมื่อปี2 52, องพันสิบสองเนะมูลค่าสา่หนึ่งร้อยสกอ ตื่อหนึ่งร้อยสักกี่ลานเจ็ดทันกีจ่ะแม่ไ,ไปซ่อนผูกมันตึกป่าเนาะตึกเพื่อนกระดาษอยู่เลยล่ะชิเดเบ็ดเลย เดี dia pun l l dia pun ๋ยวเพิ si si ha, pa no. pa ่นกำลังใส่เหงื่อแหละกับกำลังถิ่มโล่งเนาะเดี๋ยวกันเดี๋ยวบาิ่นปลาสิได้เดี๋ยวสิ่สูงไข่เบิ่งเด้อฮะได้แล้วเห็นบ่ทีมล่งองค์จีนี่ที่มล่งองค์จีนี่ก็ได้แล้วปลาเนาะเพราะว่าไม่รู้สังเกตคุณเนี่เด้อเดี๋ยวเพิ่นได้แล้วปลาเดี๋ยวเพิ่นสิ ใส่ของเนาะใส่ของแล้วก็พอสิใส่เงอใส่เงอแล้วก็เสีดลงข้าวเดียวเพราะพอาะพอหน้าที่เนาะแต่ว่าเพื่อนก็ได้ปลา,ปาอาสังเกตเมื่อนหรกันเนาะนี่ยเนี่นี่ยอาเพื่อนดีปไปเลยเดอ้อสังเกตดเดอ้อนี่สังเกตเดอ้อเดี๋ยวปลาสิเดี๋ยวปลาสิสิถือเบ็ดเดอ้อ Cái tê la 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 tê à, tê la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  tê บ่า,นาเนาะในก็ยังมีอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ว่าเสียนเนี่ยเดียวแต่ว่าน้ำมันจะกกแห่ไปน้ำดนเนาะน่ะนเนี่ยคนแกวงไปไหนเนาะ อ่ะติดติดขึ้นมาเลยน่าจะได้ไลยเต๋ออยู่เท่าเป็นอาป่านี่ก็บ่ธรรมดาเนาะเป็นเ้าทิ้นแท้นี่ยแหละบริเวณอ่อมหอวัดเนาะนี่ก็เป็นซาลาเพิ่น นั่นก็ไม่เป็นส่วนที่ว่าเป็นอยู่นังบังสีเบียดนาตอนน้นนาภาวาปัญหายู่หาเกี่ยนแบบไม่ง่ายสังเกตปั่ปุณีเนาะสังเกตปุนีเด้อยวเด้อก็ได้อีกเดยวก็ไต่ไป ยังก็ได้ไปน,นอกนากบริเวณน,น้ำคลองเนาะก็คือบริเวใจว่า,าฟังนั่นเป็นบาน้านยังเนาะของเมืองสชงสมบูรณ์บริเวใจ ฟังมันก็นเป็นมันีาจจะแบบเป็นแบบอยังหนอบพได้นูมก็คอมเมนต์กันเด้อคลิปนี้ก็สิมีสมีเด้อถ้าบังคลิปต่อไปเนาะ